สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Handicraft by Rungtip ค่ะ วันนี้ป้าลุงจะมาชวนเพื่อนๆถักหน้ายิ้มนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ วันนี้จะเป็นการถักขอบอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นการเก็บขอบอีกแบบหนึ่งค่ะ เรามาเริ่มลงมือทำเลยค่ะค่ะ เราจะเริ่มต้นด้วยการทำ magic ring นะคะ หลังจากนั้นเราจะถัก single crochet ลงใน magic ring ทั้งหมด 8 ครั้งค่ะหลังจากนั้นรูดปลายไหมนะคะ ต่อไปแถวที่2 โซ่1ครั้งค่ะ หลังจากนั้นเราจะถัก V นะคะ ช่องละ 1 V ไปตลอดทั้งแถว V หมายถึงการถัก Single Crochet 2 ครั้งในช่องเดียวกันค่ะแถวนี้เราก็จะได้ Single Crochet ทั้งหมด 16 หลักนะคะต่อไปแถวที่3 โซ่1ครั้งค่ะ แถวที่3 เราจะถัก Single Crochet สลับกับ V นะคะ ช่องแรกเราจะถัก Single Crochet 1 ครั้ง ช่องถัดไปเราจะถัก V ค่ะช่องถัดไปเราจะถัก Single Crochet 1 ครั้งช่องถัดไปถัก V ค่ะ เราจะทำสลับกันไปแบบนี้ตลอดทั้งแถวนะคะ แถวนี้เราก็จะได้ single crochet ทั้งหมด 24 ครั้งค่ะ ต่อไปแถวที่ 4 โซ่ 1 ครั้งค่ะ หลังจากนั้นเราจะถัก V ในช่องแรก ช่องถัดไป single crochet 1 ครั้ง ช่องถัดไป single crochet 1 ครั้ง และช่องถัดไปเราจะตามด้วย V นะคะ ให้เพื่อนๆทำแบบนี้ไปตลอดทั้งแถวนะคะ ค่ะต่อไปแถวที่ 5 นะคะ โซ่ 1 ครั้งค่ะ หลังจากนั้นเราจะถัก single crochet ช่องละ 1 หลักไปตลอดทั้งแถวนะคะ ในแถวที่ 5ให้เพื่อนๆทำแบบนี้นะคะ อีก1ชิ้นนะคะ เพราะว่าเราจะต้องนำชิ้นงานมาประกบกัน2แผ่นนะคะ ให้ทำเพิ่มขึ้นมาอีก1ชิ้นนะคะ ค่ะต่อไปเราก็จะนำชิ้นงานนะคะ มาปักส่วนตาแล้วก็ส่วนปากนะคะ เราจะปักทั้ง2ชิ้นค่ะ ส่วนอีก1ชิ้นก็ทำเหมือนกันค่ะ หลังจากนั้นเราจะนำชิ้นงาน2ชิ้นนะคะมาประกบกัน ลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะต่อไปเราจะทำในส่วนของขอบด้านบนนะคะ ให้เพื่อนๆนำชิ้นงาน2ชิ้นมาประกบกัน โดยให้จุด จบงานของแต่ละแผ่นเนี่ยนะคะตรงกันค่ะ หลังจากนั้นเราจะแทงเข็มนะคะ จากแผ่นหน้า ไปแผ่นหลัง ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ ถักล็อก1ครั้ง แทงเข็ม ในช่องถัดไป ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ จะมี2ห่วง ลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆตวัดปลายเข็มลักษณะแบบนี้นะคะ หมุนเข็ม แล้วก็เกี่ยวไหมค่ะ ดึงลอดผ่านทั้งสองห่วง อย่าดึงแน่นนะคะ แทงเข็มลงในช่องถัดไป จากแผ่นหน้าทะลุไป อีก1แผ่นนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ มี2ห่วง ตวัดปลายเข็ม เกี่ยวไหมอีกครั้งหนึ่ง ดึงลอดผ่านทั้งสองห่วงนะคะ ตวัดปลายเข็มนะคะ เกี่ยวไหม แล้วก็ดึงลอดผ่านทั้งสองห่วงค่ะ ให้เพื่อนๆทำแบบนี้ไปจนครบรอบนะคะ ค่ะลักษณะงานที่ถักเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้งานลักษณะประมาณนี้นะคะ เราก็จะได้ขอบงานอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ เพื่อนๆไปลองฝึกกันดูนะคะ เราสามารถนำชิ้นงานเหล่านี้ไปห้อยกับกระเป๋าหรือว่าห้อยกับแก้วน้ำเยติก็ได้นะคะ ป้าลุงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ป้าลุงด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ได้รับชมกัน ขอบพระคุณมากค่ะสำหรับการติดตามรับชมในวันนี้ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ